สวัสดีครับผมกลับมาแล้วกับเกมชิลที่เราตามหากันนะครับผม <laughs> ชิลตอนแรกตึงตอนหลัง วันนี้เราจะมาซ้ำรอยด่านที่หนึ่งที่เราข้ามไปเมื่อครั้งก่อนนะครับผมแหมไปเล่นด่านที่สองได้สกอร์พันสี่ยังไม่ผ่าน เพราะว่าเราลืมเล่นด่านแรกนั่นเองลอสแอนเจลิสนะครับผมไปลุยทุกคน เรามาดูกันว่าเราจะสร้าง โอ้โห map แค่นี้สบาย อร่อยเลย อร่อยเลย โอ้โห อย่างนี้ได้ทั้งวันครับ ได้ทั้งวันบอกเลย มาผมขอเลยไวๆเลย นี่ จากประสบการณ์เรานะครับ เราจะแบบออกมาหนึ่งขั้นนะ เพื่อเออเผื่อทำวงวงวงเวียนอะไรนะ เผื่อทำไฟแดงอย่างนี้ อ่าว่าแต่ map ใหญ่นะเนี่ย map ไม่ใหญ่ map เล็ก map เล็กนี่น่าจะนัวกันน่าดูนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เราเซียนแล้ว จะเป็นวิศวกรสร้างถนนที่แบบมีประสบการณ์มาแล้วแบบสามคลิปนะครับ แค่นี้สบายมาก ขอหน่อๆสองพันแต้มแล้วกันวันนี้ อันแน่ ตอนนี้ก็ชิวๆอยู่นะครับผม ขับรถไปทำงานชิวๆเป็นหมู่บ้านเล็กๆ อ่า โอ้โห มาแบบนี้ มาแบบนี้ โอเค อ่า ตรงนี้เดี๋ยวผมออกสี่แยกไปแล้วกัน ออกสี่แยกไป แล้วก็เดี๋ยวมีตรงข้างหน้า อ่า ผมหลุด ผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับมาอย่างนี้ดิ โอเค ผมมาอย่างนี้ก่อนนะครับ หนึ่งอัน แล้วก็ต่อเข้ามา ผมขอสองอัน สองบล็อกแล้วกัน อืม ประมาณนี้ นี่ อันนี้ผมอ้อมลงเลย นะ งงงงงง โอ้โห ทำไมใช้ถนนเปลืองอย่างนี้ เดี๋ยวเผื่ออัปเกรดนะครับ นี่ ผมชอบมาก ผมชอบวงเวียนมาก วงเวียนเป็นอะไรที่แบบสุดแจ่มแมวสุดๆอะ <laughs> ผมใช้วงเวียนไปก่อนเลยนะครับ วงเวียนเอาอยู่นะ สะพานมีหนึ่ง โอเค เขายังใจดีเอาสะพานให้เราหนึ่งนะ อืม หนึ่ง สอง สาม ผมว่าแบบนี้น่าจะดีที่สุดละ อ่า นี่ เราทำถนนแบบนี้บ้านก็จะไม่โผล่นะ <laughs> ไม่เป็นไร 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 ตอนนี้โฟไหม ถือว่าโฟดีอยู่นะครับ นี่ อ่า ออกงี้แล้วกัน บ้านหลังนี้ เดี๋ยวหักมุมมา <laughs> เอาอย่างนี้ก็ได้ เอาอย่างนี้ น่าจะสวยอยู่ อ่า อันนี้ต่ออย่างนี้เลยครับ ต่อเป็นสามเนี่ย โอ้ เดี๋ยว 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 ไม่ได้ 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 มันติดหน้าบ้านเกินไปครับ ไม่ได้ เราทำแบบนี้ไม่ได้ เราสามารถทำถนนเอียงได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะคุณ เดี๋ยว เดี๋ยว มัน มันติดหน้าบ้านครับ อ่า อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ โอเค โอเค เราจะไม่ทำติดหน้าบ้านนะครับ เพราะเผื่ออัปเกรดอะไรเราทำไม่ได้เนาะ จริงๆตรงนี้ผมลากมาอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย ถนนมีอัน ยี่สิบสองเลย เดี๋ยวนะคุณ ผมลากมาอย่างนี้ดีกว่า เอ้าทำไมผม โอ้ยไม่เอาไฟแดงไฟเดิงอะไร รถชากรเราเก่ง เอ้าโอ้โห มาลากตรงนี้ไม่ได้ เสียใจเลย อ่า เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ มันกระพริบครับ อืม โอเค ต่อตรงนี้ อันนี้เป็นหมู่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาแบบนี้ได้ ไม่เป็นไร คือหมู่บ้านปล่อยมันปล่อยรกไปเลยครับ รกไม่เป็นไรนะหมู่บ้านอะ นี่ นี่ หมู่บ้านรกไม่เป็นไร แต่ถนนเส้นหลักเราอย่ารกนะ อย่างตรงเนี้ย โอ้โห ตึงอยู่นะเนี่ย หักศอกเยอะอยู่นะเนี่ย โอเค ยังยังโฟอยู่ครับ จริงๆผมอยากเอาวงเวียนไว้ตรงนี้มากเลยอะ โอ้ สร้างจุดแบบ อ่า อันนี้ถือว่าเป็นหมู่บ้านนะ เราเราแบ่งหมู่บ้านกับถนนเส้นหลักก่อน อ่า ตรงนี้ตรงนี้ต่อได้ อันนี้ถือว่าเป็นถนนเส้นหลักอยู่ต่อจากโรงงานนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเกิดรถแล้วเดี๋ยวบ้านฟ้าอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม ต่อข้ามมา เลี้ยวขวา โอ้โห ตึงอยู่เนี่ยทำไปเล่นไป มันมายากจริงว่ะ เดี๋ยวนะคุณ โอ้โห มันเล่นยาก อ๋อ สะพานเราไม่มี ไม่ใช่อะไร สะพานเราไม่มี โอเค อันนี้ผมทำทำถนน ต่อมาเป็นสามแยกก่อน อ่า โอเค อันนี้เป็นหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมทำแยกมาอย่างนี้ อ่า เป็นทางโค้งไปเลย ได้อะไร มอเตอร์เวย์กับสะพาน อือหือ อะไรก็อยากได้วะ เอามอเตอร์เวย์แล้วกัน นี่ต่อสี่แยกตรงนี้ น่าทำมอเตอร์เวย์มาก ตรงนี้ มอเตอร์เวย์ แหน่ ผม ผมทำ ทางออกมาจึ๊กหนึ่งก่อนเพื่อทำมอเตอร์เวย์นะครับ โอเค ตรงนี้มอเตอร์เวย์นี่ ข้ามมาตรงนี้ อ่า โอเค อันนี้สำหรับข้ามสะพานนะ ทำแทนสะพานไปเลยนะ ก็โยกไปฝั่งโน้นฝั่งนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ทุกอย่าง perfect อยู่ ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ perfect นะครับ นี่ลดถนนไปด้วย จะได้ไม่ต้องเปลืองถนนนะทุกคน เริ่มมาดีไหม สีฟ้า โอ้โห ก็ว่าอยู่ทำไมสีฟ้า มันไม่ออก ว่าไม่ อื้อหือ สีฟ้าจะล้นแล้วเนี่ย รีบเลย รีบเลย เผลอแป๊บเดียวไม่ได้เลย มันผุดมาแล้วเราไม่เห็นนะ สีชมพูอีกแล้ว นี่นี่ผม ผมจะเอามาต่อทางหลักเลยครับ ทางส่งของนี่เขาเรียกว่าทางส่งของนะ นี่ ทางส่งของ โอเค อือหือ นี่ทางส่งของครับ ทางส่งของ เอาสะพาน ขอ ขอถนนก่อนแล้วกัน ถนนไม่มีอ่ะ เรามีสะพานแล้วสองอันครับ ได้อยู่ โห มันอ้อมโลกไป ผมต้องตัดอีกเส้นหนึ่งให้เขาอ่ะ ผมต้องตัดอีกเส้นหนึ่งให้เขา อ่ะ ตัดอีกเส้นหนึ่งให้เขา เพื่อให้เขาขับได้นะครับ นี่มันต่องี้เลย ใช้ถนนเปลืองมาก โอ้ เดี๋ยวไม่โฟ เดี๋ยวไม่โฟ ไม่ได้ ไม่ได้ ตอนนี้ยังพอได้อยู่นะ ตอนนี้ยังพอได้อยู่ ทุกเส้นมาทางนี้ โอเค สวยอยู่ไหม สวยไหมทุกคน พอได้อยู่ พอได้อยู่ เราไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ไป โอ้โห พี่ก็แบบยาวแท้ โอ้ย ไปทำหมู่บ้านอะไรไกลกันขนาดนั้นวะโถ อ่ะ นี่หันไปทางเดียวกันจะได้สวยๆ โอ้โห ดูมันทำ แล้วสะพานไม่ได้เอามา ได้หรอ ถึงหรอ ไม่น่าถึงนะ โอ้โห ดีนะสะพาน พูดถึง โอ้โห ตรงนี้เอามอเตอร์เวย์ก็ดี มอเตอร์เวย์ โอ้โห เสียดายว่ะ มือไวเกินคุณ แล้วเมื่อกี้เอามอเตอร์เวย์สนุกเลย ลากงี้ไปนู่นน่ะคือจบเลยครับ เส้นเดียว คือรถไม่ติดด้วยนะ ตอนนี้เขาน่าจะขึ้นมอเตอร์เวย์ไปอ่ะ ใช่ มัน มันเร็วที่สุดไง โอเค โอเค เชื่อมทางก่อนครับ ทางนี้ต้องการเยอะมาก โอ้เสียดายว่ะ ผมเสียดายมอเตอร์เวย์จริง มือไวไปเมื่อกี้ อ่า ต่อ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  โอเค เชื่อมบ้านครับ เชื่อมบ้าน โอ้กลายเป็นว่าสีเทานี่คือแบบเดินทางไกลจัดเลย ไกลกว่าชาวบ้านเขาเลยตอนนี้ ได้อยู่ครับสองร้อยกว่า สองร้อยแต้มน้อยมาก พันสี่ยังไม่ผ่านเลย เอ้ย แต่นี่ด่านแรกเนี่ย โอ้เสียดายมอเตอร์เวย์ สัปดาห์ต่อไปของมอเตอร์เวย์เด้อ เดี๋ยวผมทำจากตรงนู่นมานี่เลย ทำไว้ก่อนนะครับ สุด map ไว้ก่อน แล้วหกอัน เฮ้ย มาจริง โอ้โห ผมทำไปเลยตรงเนี้ย ผมขอขึ้นมาเส้นหนึ่งแล้วก็ เอ่อ ผมต้องลากถนนใหม่เส้นหนึ่งครับ ลากถนนใหม่เส้นหนึ่ง ตรงนี้แล้วกัน รถออกมาได้ ตรงนี้ ตรงนี้ได้ นี่ มอเตอร์เวย์เส้นที่สองมา อ่า โอเค โอเค ถนนต่อได้ ไม่สวยไม่เป็นไรครับ หมู่บ้าน ทางหมู่บ้าน <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ทำไม่สวยไม่เป็นไร เรา เราอยู่ได้อยู่ ตอนนี้สีส้ม สีส้มต้องการ นี่นี่ต่ออย่างนี้ให้มันสวยหน่อย มองครับ มอง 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 มีอะไรที่ไม่ได้เติมหรือเปล่า ตอนนี้ยังได้นะ สีดำ สีดำไม่มา โฟสีดำไม่ได้หรอ ได้อยู่นะ ถนนไม่ได้ติดขนาดนั้นครับ ติดแค่ในหมู่บ้านเอง นิดเดียว ไม่เป็นไร โอ้โห ดูดูดู มอเตอร์เวย์เราใช้งานดีอยู่ ถนนก็เชื่อมกันนะ ได้อยู่ครับ วงเวียนหรือสะพาน โอ้โห เอาวงเวียนแล้วกัน เดี๋ยวเอาติดตรงไหน เดี๋ยวขอดูจุดที่มันแบบ หนาแน่นครับ ประชากรแบบหนาแน่นอะ นี่ นี่ ผมต่อกับถนนหลักไปด้วยเลยนะ เพราะว่าเผื่อฝั่งฟากนู้นจะมาฟากนี้ด้วย ใช่เลยหมู่บ้าน นี่คือหมู่บ้านครับ วงเวียนเรามีหนึ่งจุด เดี๋ยวขอดูประชากรตรงไหนที่มัน แน่นๆ เดี๋ยวผมจะใช้วงเวียนตรงนั้น ตรงเนี้ย แยกตรงเนี้ย แยกตรงนี้น่าสนใจ ใช้เลยแล้วกัน ไล่ดูบ้านด้วยครับ <laughs> ถนนคือแบบทำแบบไม่สนอะไรแล้ว สีเงินมาจากไหนนี่ โอ้ยดีนะถนนถึงอยู่ เอาละครับ ตอนนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆก็ได้อยู่ มานี่ มานี่ ต่องี้ ออกเส้นเดียวพอ อย่าออกหลายเส้น อันนี้หมู่บ้านนะคุณ อันนี้หมู่บ้าน วงเวียนตรงนี้โฟอยู่ใช่ไหม โอเคได้ <laughs> ไม่มีไฟแดงเลยครับ ไม่มีอุบัติเหตุเลย เป็นไงล่ะ ประชากรเราขับรถค่อนข้างแบบตามกฎระเบียบเนาะ วงเวียนหรือสะพาน เอาวงเวียนดีครับ ผมคิดว่ายิ่งวงเวียนเยอะยิ่งดีนะ โอ้โถ อยู่อีกฟากหนึ่งของโลก กูจะบ้า เอ่อ โอ้โห ถึงเหอะ ถึงเหอะ เฮ้ย ถึง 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 นี่ ผม ผมต้องต่อตรงนี้ เพราะว่ามันมีมอเตอร์เวย์ตรงนี้อยู่นะ โอ้โห บ้านโผล่งี้ อ่ะ บ้านโผล่งี้ บ่ได้ดิ บ่ได้ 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 โผล่ยังซีมาได้ นี่ เมื่อกี้ได้ยินเสียงตุดุ้งตุดุ้งอะไรโผล่ขึ้นมา เราต้องดูด้วย นี่ <laughs> จอดทันอยู่ รถจอดทันอยู่ รถขึ้นมอเตอร์เวย์ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ตรงไหนติดอีกคน ตรงไหนติดอีก ตรงไหนติดอีก เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปใส่ อันนี้เปลี่ยนมุมบ้านเลย ไม่ได้งั้นทำรถติด โด เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงขุด เออ ตรงนี้ติดมากคุณ ตรงนี้ติดมาก มอเตอร์เวย์ ขอมอเตอร์เวย์แล้วกัน ขอไอเทมเสริม อ่ะ โอ๊ย ติดอะไรวะเนี่ย ติดรถหลัง ติดรถคันเดียวเหรอ จริงปะเนี่ย โอ้ไม่ได้งั้นออกทางนี้ ออกทางนี้เลย ออกทางนี้เลย ตัดเลย ติดคันเดียวไม่ได้ครับ ติดคันเดียวไม่ได้เลย คราวนี้มาถนนเส้นหลักอยู่ตรงนี้ เรามาทางนี้ โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทันอยู่ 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 แต่หยุดก่อนได้ไหม มองไม่ทัน <laughs> เกมทันอยู่ แต่เรามองไม่ทัน โอเค อันนี้หมู่บ้าน นี่หมู่บ้าน ใช่หมู่บ้าน โห มันมีดอกเห็ดโผล่มาเยอะเลย เรามองไม่เห็น ไม่ วิศวะ วิศวกรอย่างเรา มีมอเตอร์เวย์อันหนึ่ง มอเตอร์เวย์อีกเส้นหนึ่งที่น่าเดินทางคือตรงนี้ครับ เนี่ย ตรงนี้หน้าโรงงานเลย แล้วก็มาตรงนี้ครับ ต่อหน้าโรงงาน ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ อื้อหือ ผมว่าตรงนี้ติดจัดเลย ตรงนี้ติดจัดเลย สีส้มไปไหนวะ ผมว่าตรงนี้น่าทำมอเตอร์เวย์มาก ทำมาโผล่ตรงนี้ โอ้ไม่ได้ มอเตอร์เวย์ซ้อน ทำมาโผล่ตรงนี้ นี่ ทำไปเลย เอา อุตส่าห์กำลังทำปะโถ เก้าร้อยสิบเจ็ด ครับผม เศร้าใจ เก้าร้อยสิบเจ็ด น้อยกว่าเดิมอีก <laughs> โอเค ชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เด้อ เออ มันเป็นเกมชิลเลยนะ แบบมาแป๊บๆอย่างเงี้ย ก็พอได้อยู่นะ เออ แล้วเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะผม ใครมีทริคอะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์บอก บอกพูดคุยกันได้เด้อ เออ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับ Mini Motorways บ๊ายบาย